คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะว่าทำไมชีวิตถึงไม่ไปไหนสักที ทำไมคนบางคนเหมือนจะโชคดีอยู่ตลอดเวลา แต่คุณกลับต้องดิ้นรน คุณกลับต้องเหนื่อย แต่ชีวิตก็ยังอยู่ที่เดิม จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาอย่างเดียวหรอกนะคะ แต่มันเป็นเรื่องของพลัง ที่คุณยังไม่ได้ปลดล็อกตัวเองต่างหาก วันนี้ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยการปลดล็อกตัวเอง เปลี่ยนความเชื่อในหัวของคุณใหม่ เลิกโทษโชคชะตา แล้วก็หันมารับผิดชอบชีวิตตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปค่ะ ข้อที่หนึ่ง คุณรู้ไหมว่าทำไมคนเราถึงติดกับดักของการโทษโชคชะตา เหตุผลก็เป็นเพราะว่ามันง่ายค่ะ มันง่ายกว่าถ้าคุณจะบอกว่าชีวิตไม่ดี เพราะว่าครอบครัวฉันไม่ได้ร่ำรวย ฉันไม่ได้มีต้นทุนชีวิตเหมือนคนอื่น พ่อแม่ของฉันก็ยากจน สังคมก็ไม่ยุติธรรม เศรษฐกิจก็ไม่ดี เพราะว่าการที่คุณได้โทษสิ่งต่างๆรอบตัวที่ไม่ใช่ตัวเอง คุณจะรู้สึกสบายใจ แต่นั่นมันก็เป็นความสบายใจชั่วคราว และนี่แหละค่ะมันเป็นกับดักที่ทำให้คุณยังติดอยู่กับชีวิตเดิมๆ หากคุณเคยทำงานในที่ใดสักแห่งมาห้าปีสิบปี หรืออาจจะมากกว่านั้น แต่คุณก็ยังไม่ได้ก้าวหน้าไปไหน อย่าไปบ่นว่าเจ้านายเพื่อนร่วมงานหรือสถานที่ทำงานของคุณเป็นอันขาด จงถามตัวเองว่า คุณเคยพัฒนางานหรือพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ตัวเองมีศักยภาพคู่ควรกับตำแหน่ง หรือว่าเงินเดือน หรือว่าสิ่งที่คุณควรจะได้รับหรือเปล่า เพราะสุดท้ายแล้วหากคุณไม่หันกลับมาพัฒนาตัวเอง ไม่คิดถึงตัวเอง คุณก็จะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควรนั่นแหละค่ะ